เชื่อไหมคะจริงๆเคยปลูกต้นทุเรียนที่โคราชแล้วตุยไปหลายรอบมากใครติดตามช่องเชอรี่มาสักระยะหนึ่งจะเห็นเลยว่าช่องเชอรี่จะมีทั้งสวนทุเรียนที่เป็นสวนเด็กอายุประมาณสามปีอยู่ที่วังน้ำเขียวโคราชบางส่วนจะเห็นว่ามีต้นใหญ่ๆอายุ
ถ้า ใน และ
สามสิบถึงห้าสิบ ปีอันนั้นตากับยายของเชอรี่ปลูกไว้ให้อยู่ที่จันทบุรีความท้าทายของการปลูกทุเรียนที่โคราชก็คือเราจะมีความรู้และประสบการณ์จากการทำสวนทุเรียนจากจันทบุรีมาแล้วบ้างแต่จริงๆแล้วปรับตัวเยอะอยู่เหมือนกันด้วยความที่สภาพอากาศช่วงเวลาที่ร้อนก็คือร้อนจัดหนาวก็คือหนาวจัดเลยต้นไหนไม่ค่อยแข็งแรงใบจะร่วงเกือบหมดต้นมันจะเป็น
ความ เหมือน แต่ ด้วย ต้น มัน
feel แบบเกือบหลับแล้วกลับมาได้แบบเนี้ยวนไปอารมณ์เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนมากเพราะว่าต้องคอยประคบประหงมอย่างดีแล้วก็คอยดูแลปรับปรุงการพ่นยาให้ปุ๋ยแล้วก็อาหารเสริมตามปัญหาที่เจอในแต่ละวันทำสวนทุเรียนดูเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ความจริงแล้วอ่ะมันคือบททดสอบจิตใจในทุกๆวันเลยนะสิ่งเดียวที่เราจะไปถึงวันที่ออกผลผลิตได้ไม่ใช่แค่เรื่องมีความรู้ในการใส่ยาใส่ปุ๋ยเท่านั้นแต่ต้องมีความรักและความอดทนด้วยการปลูกทุเรียนกว่าต้นหนึ่งจะออกลูกเกษตรกรหลายๆคนต้องผ่านการลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะใครที่อยากลองมีสวนทุเรียนดูแต่ว่าไม่มีความอดทนแนะนำให้ลองไปปลูกอย่างอื่นดูก่อนเลย
อารมณ์ การ หา อาจ เพราะ ใคร แนะ เพราะสวนทุเรียนเหมาะกับคนที่มีใจรักจริงๆเท่านั้นจ้ะ